จะออกไป ขึ้นรถไฟอีกแล้วฮะ แต่คราวนี้จะออกไฟออกไปขึ้นรถไฟไปคุนหมิง แล้วก็จะต่อไปลี่เจียง กลับบ้าน ที่ลี่เจียงครับ บ๊ายบาย เรากำลังเดินทางไปสถานีรถไฟนะครับ ให้ดูป้ายทะเบียนนิดนึง ป้ายทะเบียนสีเขียว สีเขียวแบบนี้คือรถไฟฟ้านะฮะ EV นะครับ สีฟ้าฟ้า คือรถปกติฮะรถน้ำมันครับผม เนี่ยแต่ของไทยเรายังไม่แยกนะ ของไทยเราป้ายขาวเหมือนกันหมดนะครับ
100米后向左前方行驶，进入内部路。向左前方行驶，进入内部路。
คือเรา ถึง สถานีรถไฟ จิงหงนะฮะ หรือว่า 12 ปันนา เดี๋ยว เราไปจอดที่จอดรถเนาะ
ไม่ต้องเขาจะไปรับเขาจะมารับที่นี่
ด้านหน้าเหรอ
ด้านหน้า ไม่มีเวลา
อ๋อ
前方到达目的地附近，即将到达目的地。
ด้านหน้ามีที่จอดเนาะ วันนี้เราก็เช่ารถมาเหมือนเดิมครับ เช่ารถนะฮะ
นี่คนนั้นเนี่ยคนนั้นนะ
อ๋อ นี่เขามารับแล้วอ๋อ สถานีรถไฟอยู่ด้านนี้ ก็หลับกันประมาณ 4 ชั่วโมง <laughs> พอดีเมื่อคืน
不行啊。
เพื่อนเจียว เพื่อนเก่าๆเจียวเข้ามาเที่ยวหาที่โรงแรมกันนะฮะ เลยหลับดึกกันหมดเลย แต่ก็ไม่เคยงอแงฮะ นี่น้องแซนดี้ไม่งอแงเลยฮะ หลับน้อยกันหมดเลยนะ ทางนู้นก็ไม่งอแงครับ นี่
你要吃鸡蛋吗？
อาจมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมไม่นั่งเครื่องบินไปเลย มันแป๊บเดียวนะฮะ ที่จริงจาก 12 ปันนาไปลี่เจียงเนี่ยกลับบ้านเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงเดียว แต่นั่งรถไฟนี่นั่งทั้งวันนะเพราะต้องต่อ คือจาก 12 ปันนาเนี่ยไปลงคุนหมิงก่อน แล้วก็ต้องรอต่อรถไฟอีกเที่ยวหนึ่ง นะครับจากคุนหมิงไปลี่เจียง อยากจะบอกเหตุผลครับนี่คนนี้เลย คนนี้เขากลัวไม่อยากนั่งเครื่องบินเขาพยายามจะ นั่งเครื่องบินให้น้อยที่สุด คือนั่งได้แต่น้อยที่สุดเพราะเขากลัว <laughs> เพราะถ้าเป็นผมนะผมก็จะขึ้นเครื่องง่ายดีนะครับ
你的绿色那个，你在哪里？行李箱。
ย้ายที่ฮะ ย้ายที่ผมมานั่งกับซีซีแล้ว นะครับแต่ซีซีผมยุ่งมากเลยตอนนี้ฮะ <laughs> ก็รีบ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 ออกมาครับ นี่วันนี้ผมแอบถ่ายห้องน้ำใน รถไฟนะครับ ก็สะอาดดีนะ นี่น้ำเปิดน้ำได้ นะครับ อันนี้ก็เอาแต่ทิชชู่หมดทิชชู่หมดนะครับเนี่ยห้องน้ำสะอาด <laughs> โทษนะฮะไม่มีสิ่งเจือปนนะฮะไม่มีสิ่งแปลกปลอมนะครับ นี่เขามีตรวจเห็นไหม เขามีตรวจการทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่เหม็นนะนี่มีที่เปลี่ยนผ้าอ้อมด้วย แล้วก็ประตูตรงนี้ออโต้นะ แต่พอดี มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างนอก เวลากดตัวนี้มันจะออโต้เลยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับ ผมเลื่อนให้ดูนะ ออโต้ ตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟคุนหมิงฮะ แต่ว่าต้องรออีกชั่วโมงหนึ่ง นะครับ ที่จะต้องต่อไปที่ลี่เจียงนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนครับ นี่น้องสโนวี่ <laughs> น้องสโนวี่ช่วยตลอดนะฮะ ตอนนี้เขายังอายุเท่าไหร่อยู่6 ขวบ6 ขวบแล้วน้องสโนวี่6 ขวบนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณเขาเรียกว่า transfer นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าต่อรถไฟนะฮะก็คือไม่ต้อง ออกไปข้างนอกนู่นนะครับ ก็เหมือนต่อเครื่องบินนะฮะเหมือนกันเลย นะเนี่ยเราเตรียมต่อรถไฟก็เข้ามาโซนนี้ นะครับ ก็ถ้าดูก็ดูภาษาอังกฤษนะฮะ มันก็มีคำว่า transfer เห็นไหมครับ transfer ก็แปลว่า ต่อนะ ก็คือต่อเนื่องอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เราขึ้นลิฟต์น้องสโน น้องสโนไปเดินไปตรงนู้นแล้วฮะเดินขึ้นเองครับ นี่เดิน ไกลมากนะ นี่เดินไกลมากนะ
แต่ฉันเจอไม่ได้
อ๋อซีซีบอกซีซีเดินไม่ได้เพราะมีกระเป๋านะฮะ โอเคขึ้นมาบนนี้ก็ มีของกินเต็มไปหมดแล้วครับเหมือนสนามบินอะนะฮะ เหมือนสนามบินใหญ่ๆที่หนึ่งนะครับ มีที่นั่งรอมีทุกอย่างอำนวยความสะดวกครับเซเว่นก็มีนะเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นู่น ไม่แน่ใจว่าเซเว่นที่นี่เป็นของ เจ้าสัว CP หรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็น ได้ยินข่าวว่า ทาง CP เจ้าของเซเว่นเจ้าของเซเว่นที่เขาเรียกว่าอะไรที่ดูแลที่ประเทศไทยนะฮะก็มาเปิดที่จีนด้วยนะครับได้รับสิทธิ์มาเปิด บอกอีกครั้งเผื่อมีใครดูคลิปนี้ผมเป็นคลิปแรกนะฮะ ถ้าเกิดจะมาขึ้น รถไฟที่คุนหมิงมันมี2สถานีนะครับ มีคุนหมิงจ้าน กับคุนหมิงหนานจ้าน นะฮะระวังขึ้นผิดก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะตกขบวนจริงๆเลยนะครับ ไม่ทันนะเพราะว่ารอคิวซื้อ KFC นานเลยได้มากินบนรถไฟครับ
อร่อยอยู่ดี
อร่อยอยู่นะนี่รถไฟออกแล้วฮะตอนนี้เราจะ เดินทางไปลี่เจียงแล้วครับ อีกประมาณ3ชั่วโมงครึ่ง ถึง4ชั่วโมงนะครับ
女士们、先生们，由于小桌板与前排座椅相连，前排乘客调整座椅时，请留意后排小桌板上。
ตอนนี้น้องซีซีปั่นการบ้านอยู่นะฮะ พี่รู้ว่าปั่นการบ้าน
ห้ามพูดอย่างนี้
เที่ยวมาเยอะแล้วนะครับ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วทำยังไม่เสร็จ
มีแค่อันเดียวแล้ว
อ๋อเหลือแค่อันเดียว เหลือนิดเดียวแล้วนะครับ ปั่นอยู่ครับ โอ้ ถึงลี่เจียงแล้วครับผมนี่ ลี่เจียง Railway Station นะครับ ตรงนี้โอเคหน่อย มันไหลลื่นเอ้ยซีซีระวังระวังซีซี ซี เอ้ <laughs> บอกว่าโอเคหน่อยก็ เล่นเยอะเกินเดี๋ยว <laughs> อ๋อ โอเคเรา bye bye แล้วนะครับถึงที่แล้วครับซีซี ซีซีหลบ นี่ bye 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 เราไปแล้ว บ๊ายบายถึงลี่เจียงแล้ว สวัสดีค่ะ ไม่ได้หลับเลยสิค่ะ <laughs> ยังสวัสดีหวานหวานหวานอยู่นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ